มาแล้วครับฉลามวานของเราโอกินาว่าครับว้าวสุดก,ก้ยนี่นะครับถนนช้อปปิ้งนะฮะของเมืองนะฮะชื่อว่าอะไรนะอากอนถนนโคคุไซนะครับมหัศจรรย์หนึ่งไมล์ มาในตัวปราสาทชุริโจแล้วนะฮะเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษาพอดีครับจิงช้าโอกินาว่าอเมริกันวิลเลจชอบชมวิวเตี่ยวพาเที่ยว また最近お客様が飛行機を降りられてからパスポート携帯電話お土産など忘れ物が数多く発見されています今のお時間でもう一度身の回りのものをお確かめくださいもう知っ See you again your next week. thank your you very u m c ไฮโยครับตอนนี้เราก็มาถึงที่นาฮาอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตแบบโลคอสนะครับ <Ooh! S 2> บรรยากาศก,ก็เป็นโกดังอย่างที่เขารีวิวกันจริงๆด้วยแล้วตอนนี้ก็มารอรถครับ OTH ครับก็เช่ามาล่วงหน้าหนึ่งเดือนจะค่อนข้างราคาประหยัดหน่อยโอ้ฮโยน้องฟิ้น <Hi. S 2> ครับผมตอนนี้ก็ รอเรียกคิวนิดนึงนะครับเคพร้อมไหมครับเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยพ่อนะแต่ลูกหลับฝันดีครับเอาละครับเพิ่มครับพาเราเที่ยวเลยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยกินาวาอาควาเรียมค่ะโอ้โหมีนมนาบินผ่านด้วยอ่ะไปเจอเลยครับมาเล้วมาเร็วรีบไปซื้อตั๋ว S, <S ไปทางไหนไปทางไหนเป็นไงปลาวานฉลามเหรอโอกินาว่าเป็นอานใช่ไหมปลา ครับผมอ่ะน้องเปิ้มพาเที่ยวหน่อยนะครับอ๋อครับผมเขาบอกว่าอันนี้นะฮะติดใหญ่อันดับหนึ่งในสามของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ติดอันดับ ของโลกนะครับเป็นพ,พิพิธภัณฑ์ที่ดีสุดในญี่ปุ่นนะครับอ่ะไปดูกันชื่ชเชื่อตัวตรงไหนเอยอค อคใช้กระจกเป็นไงมั่งลูกน้อเปิ้มเดี๋ยวเราไปดูอีกครับผม อายรู้ยันต่อไม่รู้รูยันต่อไม่รู้ล่เ,เด็กตื่นเต้นครับเจ๋งว่าพารากอนเ็ที่เนี่น่นะ เราโอกินาว่าครับสุก,ก้อย ที่โอกินาว่านะมาดูฉลามวานกินอาหารกันครับอ,าาอาาเห็นไหมฮะใหญ่มาก <c oughs> ไปไหนว้าวอากาศดีมากนะฮะแดดแรงๆแบบนี้แต่ว่า,วาว2วองศาครับมันจะากาศชิวเลยทีเดียวไปครับไปดูดอลฟินโชว์ไปทางไหนครับไม่่รู้อ้าวโอ๊ยไปใหม่แล้ว เด็กๆกระโดดครับไปด้วยด้านหน้ามหาสมุทรแล้วดูดอวฟินกัน เดินขึ้นมาเหนื่อยใช้ได้ฮะมองจากที่เราเดินมาเนี่ยปุ้นทางนู้นเนาะอ่ะไปทางไหนซ้ายเหรอแม่มรดกโลกครับจริงว่ลเขาเรียกอ่านว่าอะไรเนี่ยอ๋อไม่เข้ามาแล้วเขาให้ออกหกโมงได้ละ ไงมุมนี้ว้าวเห็นกำแพงเมืองเหมือนเมืองจีนเลยอ่ะอ๋อพี่ดูก็เคยมาพี่ดูอ่ะ สมุดแล้วด้านล่างครับโอ้อันนี้ก็จะเห็นชัดเป็นกำแพงเมืองเนาะตัวปราสาทก็ไม่เหลือหรอ โอฮาโยครับตอนนี้เรายังอยู่ที่โอกินาว่าครับวันที่สองของเราตื่นเช้ามาครับก็ออกมาสูดอากาศสักนิดหนึ่งครับนี่เจ็ดมงกว่าเจ็ดโมงครึ่งลมแรงเหมือนฝนจะตกเลยฮนะฟ้าขมุกขมัวหาซ้ายก็ ยังไม่ค่อยสวยตามที่หวังไว้ครับแต่ว่าก็ดูเหมือนมีมลสุมแต่น้ำก็ถือว่าใสครับไม่น่าจะลงเล่นได้แต่ถ้าอยากลงก็ได้นะอากาศหนาวครับ20องศาครับว้าว wow. ก็ S <S ไม่เคยเห็นนะคลื่นใหญ่มากนะฮะถ้าประเทศไทยก็คงพายุมรสุมนะฮะนี่เหมือนแบบอารมณ์ฮาวายเล่นเซิร์ฟที่ผมชอบเลยนะดูดิฮะครื่นตั้งไปประมาณแบบเมตรนึ่งอะ Hola, ¿qué tal? นี่ไงเมืม่อกี้น,กนี่ไงเห้ยแล้วจริงด้วยไมา่มาหน้าตาเดียวภูเก็นตนลยวันนี้ดูปลาจะเนยๆยหน่อยนะฮะขึ้นลมแรงว่ะฮะ ไปตามน้ำเลยเป็ไนไงครับลูกเจอปลาไหมครับเจอไหมฮะมีใช่ไหมฮะมอ,อ๋อนี่เราไม่ต้องดบน้ำเลยนะครับดำดูประการังกันตรงนี้เลยเด็กๆคงชอบนะอันนี้ปลาริงกมหาสมุทรเหตุประการังถคาวันนี้ อากาศดีเราจะเห็นว้าไป่า นะครับแหลมมันซมออยู่ตรงไหนนี่ไงแลนด์มาร์คของอีกนั่นว่ง มาแล้วครับไปปราสาทชุริกันนะครับวันนี้เราจัดวันเดย์พาสไป800เยนครับ24ชั่วโมงคุ้มครับไปครับผมก็เข้ามาในตัวปราสาทชุริโจ,โจแล้วนะฮะเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษา,ศาพ,พอดีครับเขาบอกว่าทางเดินเนี่ยนะฮะจะไม่ตั้งตรงแบบอะไร180อรยแปดองศานะเอะียงเอียงหน่อยเพื่อจะให้ชทูตผีปีศาจน,นะฮะไม่เข้ามาถึงตัวปราสาทได้ <Wow. S 2> แล้วก็จะเห็นว่าวัฒนธรรมริวิลนะฮะอาณาจักรริวกิลเนี่ยทางซ้ายจะต้อนรับญี่ปุ่นนะฮะเพราะว่าเพื่อป้องกันประเทศอ่ะให้เขายอมรับนะฮะดังนั้นการตกแต่งก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นแล้วก็ขวาเนี่ยนะฮะจะเป็นแบบจีนนะฮะเพื่อต้อนรับอาณาจักรจีนในยุคน,นะฮะเพราะว่าก็กลัวว่าจะมาอะไรอ่ะมายึดอาณาจักรนี้เหมือนกันแต่สุดท้ายก็เป็นของญี่ปุ่นไปนะฮะดังนั้นเวลาจีนมาก็จะปิดญี่ปุ่นเวลาญี่ปุ่นมาก็จะปิดจีนถือว่าสุดยอดนะฮะห้าร้อยกว่าปีที่แล้ว เป็นแบบนี้นะฮะแล้วีีการแต่งกายครับนะแบบคุณลุงวันนี้ก็แบบอาณาจักรริวกิวถึงแล้วครับผมอเมริกันวินเลดช่วงนี้ก็ปลายปีแล้วนะฮะ เดือนหน้าก็เด c e m b e r แล้วนี่ก็เริ่มแต่งคริสต์มาสกันแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูยิงช้ากันวันนี้เปิดไหมลุยกันเลยอเมริกันวินเลชว้าวดูคลองนี่น้ำใสไหมก็พอไหวอยู่นะครับอากาศกำลังเย็นสบายครับลูกชายเดินมาไหนแล้วไปเลยไปขึ้นยิงช้ากันเลยพวกเรา ชิงช้าโอกินาวาอเมริกันวิลเลจครับชมว,วิวเดี๋ยวไปจุดสูงสุดแล้วจะถ่ายอีกเพลงหนึ่งวันนี้ขึ้นมาเรื่อยๆๆนะครับน่าจะสูงที่สุดแล้วนะฮะในโอกินาวาน้าเนทะเลตรงหน้าคุมว,วิวันครับฮาวายแห่งญี่ปุ่นครับ ถนนชอปปิ้งนะฮะนนนนถนนโคคุไซนะครับมหัศจรรย,<มา>ย์หนไมล์เพราะว่ามันยาวเท่ากับ1ไมล์พอดีก็คือ1.6กิโลเมตรนะฮะ <S <S <มา>แล้วก็หลังจากสงครามโลกนะฮะบ้านเมืองโอกินาวาก็เสียหายไปหมดแต่ว่า1ไมล์นี้นะฮะได้กลับมาคึกคักแล้วก็ทำมาหากินค้าขายกัน เป็นแห่งแรกนะครับบรรยากาศคึกคักมากๆนะครับฮาวายแห่งญี่ปุ่นครับเดี๋ยวเราจะไปตลาดปลากันนะครับด้านในเขาบอกว่าด้านล่างซื้อปลากันสดสแล้วก็ไปคูกิ้งด้านบนเลยนะฮะแน่นอนฮะมีอะไรบ้างในนี้ก็คือมีสาหร่ายพวงเอง เดี๋ยวต้องลองกินดูนะฮะอันนี้เป็นออริจินอลของญี่ปุ่นเลยนะฮะอันนี้ก็สับป,ปะรดนี่ะสับป,ปะรดลองชิมเนี่ยอร่อยว่ะประจวบไหม เจอแหล่งแล้วนะครับมีอะไรบ้างไปดูกันอาหารทะเลของสดเนื้อครับเนวร้าน ก็ประดาประดาด้วยไฟยคริสตมาสด้วยพุักมากๆทีเดียวนะฮะหลายอย่างเรายังไม่ได้ลองนะพวกอีโมะนี่ก็ยังไม่ลองมันม่วงทั้งหลายจะต้องกินของเขาคะมันม่วง เย็นนักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมานะฮะในเมืองแสงสี1.6ไมล์ไม่ใช่1ไมล์ใช่ไหม1.6กิโลก็เริ่มโชว์แสงสีความคพลิกพักอเอาล่ะครับแหล่งบันเทิงช้อปปิ้งครับผมน,นะฮะตลอดแนวนะฮะคือใหญ่มากนะฮะจากภาพฝันแค่บอกว่า1ไมล์หรือ1กิโลแต่ว่า ผู้คนแสงสีแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมากคือคักมากนะฮะโอกินาว่าเนี่ยร้านอาหารดีๆนะฮะเนื้อดีๆเยอะมาก กันสดๆฮะเดี๋ยวไปกลิวกันอันนี้กุ้งของเราเรือของเราฮะเดี๋ยวได้กินได้สบาย่อยโอ้โหเต็มที่เลยดูดิบันเทิงเลยมื้อนี้โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะครผมก็จัดเมื่อกี้ตัวเล็กหน่อยนะครับพันแปดแต่ถ้าตัวใช้เนี้ยประมาณสามพันพันแปดร้อยเยนนะเดี๋ยวลองดู เนี่ยฮะเมื่อกี้เอาไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเวแร่ให้มาบันชาเซมิอย่างนี้ฮะจะอะไรอีกไหมเดี๋ยวพี่เอาเพิ่มไไม่เป็นไรครพอไมครูเราต้องขอลาโอกินาว่านะครับด้วยมือนี้นะครับถือว่ามัดใจที่สุดนะครับหอยตัวนี้ตัวเล็กหน่อยนะครับพันแปดร้อยแล้วก็สิ่งต่างๆที่เห็นก็ไม่แน่ใจอาจจะสักสองพันนะครับสุดยอด น่าต้องหมอะน่าจะเป็นซุปคุณสมมุติม่น้ำดำด้วยโอเคน้ำดำด้วยได้ลองด้วยครับ